ในยุคไหนก็ตามเวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการผูกเวรเลย แต่ระงับได้ด้วยการไม่มีการผูกเวร ธรรมนี้เป็นของเก่าใช้ได้ตลอด การวางจิตเมื่อถูกกล่าวหา ภิกขุทั้งหลายทางแห่งถ้อยคำที่บุคคลอื่นจะพึงกล่าวหาเธอห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือ 1. กล่าวโดยการหรือโดยมิใช่การ 2. กล่าวโดยเรื่องจริงหรือโดยเรื่องไม่จริง 3. กล่าวโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย 4. กล่าวด้วยเรื่องมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ 5. กล่าวด้วยมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายใน ภิกขุทั้งหลายเมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้นในกรณีนั้นๆเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายถ้าโจรผู้คอยหาช่องพึงเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของใครด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้าง ผู้ใดมีใจประทุษร้ายในโจรนั้นผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเราเพราะเหตุที่มีใจประทุษร้ายต่อโจรนั้น ภิกขุทั้งหลายในกรณีนั้นเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายเธอพึงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เนืองๆเถิด ภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอทำในใจถึงโอวาทนั้นอยู่เธอจะได้เห็นทางแห่งการกล่าวหาเล็กหรือใหญ่ที่เธออดกลั้นไม่ได้อยู่อีกหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายจงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เป็นประจำเถิด นั่นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน